มาก สัญญาซื้อขายต่างๆ สัญญาทำนิติกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องครับ ถ้าเราไม่รู้กฎหมายนี่เราเสียเปรียบมาก ถูกต้องไหมครับ เวลาเราจะเขียนสัญญาอ่านสัญญาบางครั้งเราไม่ทันเขาหรอก สังเกตเห็นบัตรพวกบัตรเครดิตบัตรอะไรต่างๆ ที่เขาเขียนไว้เล็กๆๆเรานักบริหารธุรกิจอย่างพวกเราที่บางสาขายังมีมีคณะอื่นด้วยไหมครับ มีบัญชีไหมครับยกมือนะครับ บัญชีบัญชีอ๋อเด็กบัญชีจะเรียบร้อยนะครับนะ จะเรียบร้อย เด็กบัญชีที่มีสอง step ครับ เรียบร้อยนิ่งเงียบนี่บ่งบอกได้ถึงสองอย่างหนึ่งเงียบตั้งใจเรียน สองมึนเอ๋อศาสตร์นี่จะค่อนข้างที่จะบุคลิกคล่องแคล่วนะครับเด็กและคล่องแคล่วอ่านะครับ เด็กรัฐศาสตร์จะคล่องแคล่ว บริหารสาขาอื่นมีไหมตลาดมีไหมตลาดตลาดมีไหมครับ ไม่มีใช่ไหมเอามีนะครับอ่าเวลา สังเกตเคยเปิดกฎหมายดูไหม บุคคลนั้นท่านว่าหาได้ไหมงงไหมครับงงเออเลยนะครับบางคนไม่เคยเรียนงงนะครับมึนเลยนะครับว่าเอ๊ะแบบภาษาชาวบ้าน ผมก็จะถ่ายทอดเป็นภาษาอะไรครับ ภาษาชาวบ้านให้อ่ะนี่เรามาดูนะครับ ในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวนะขออนุญาต การที่เราจะ